Recruit Club 2025 เริ่ม วันนี้จะพาทุกท่านมาดูคลับของนักสร้างทีมที่ฝ่ายขาย MTLP 2 เมืองไทยประกันชีวิตค่ะ คลับนี้เราจัดกันขึ้นปีละเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และในปีนี้ก็มีท่านผู้บริหารฝ่ายขายและว่าที่ผู้บริหารน้องใหม่ไฟแรงมาเข้าสัมภาษณ์กันอย่างเข้มข้นเลยนะคะ จะ Gen X Gen Y Gen Z ไม่มีพลาดเลยสักคนเลยค่ะงานนี้ และทุกๆท่านก็อวดผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เรียกว่าเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวละค่ะ งานนี้กรรมการหนักใจมากๆ และกรรมการหลักของเรานำทัพด้วยท่านแม่ป้อม คุณแม่ใหญ่ของบ้าน MTLP 2 ต่อด้วยบีบี อิมมี่ และเจเจ สัมภาษณ์กันอยู่ 4 วันเต็มค่ะสำหรับงานนี้ และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะเลิศที่จะได้เข้าร่วมกิจกรรมคลับของเราในปีนี้ด้วย ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเลยนะคะ